Mitsubishi Mega Cab Pro วันนี้ออนพามาดูที่กระบะแคปของเรานะคะ ได้รับความนิยมในท้องตลาดเลย บอกเลยว่าค่ะว่าคันนี้นะคะ ดูแข็งแกร่งดุดันและมีประสิทธิภาพที่โดดเด่นเลยค่ะ สามารถขนของได้เยอะเลยค่ะ ดูกระจังด้านหน้าสวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะคะ เป็น สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ แล้วก็พร้อมระบบ วี จี Turbo นะคะ ก็คือเป็นเทอร์โบแบบแปรผันด้วยค่ะ สามารถวิ่งกำลังสูงสุดเนี่ยได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยนะคะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ เนาะ นี่นะคะ ตัวไฟสวยงามมากค่ะ คันนี้นะคะจะให้มาพร้อมกับล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างของเรานะคะ ก็จะแข็งแรงทนทานสามารถขนของได้เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะ ก็เป็นไฟท้ายแบบ T-shape นะคะ เป็น แอล อี ดี นี่นะคะ สวยงามค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ภายในก็สวยไม่ต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อจ้า นี่นะคะ ภายใน ภายในมาพร้อมกับหน้าจอเครื่องเสียงสัมผัสขนาด สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ บอกเลยว่านั่งสบายนะคะ ด้านหลังก็กว้างขวางนะคะ สามารถนั่งได้จริงเนาะ เป็นกระบะแคปค่ะ ระบบความปลอดภัยรุ่นนี้นะคะ ก็มีมาให้ครบครันเลย สำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ ก็ออกรถเริ่มต้นตั้งแต่ฟรีดาวน์เลย สนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ